ว้ายบ้านได้ขายด้วยห้าสิบกี่โทษแตงโม่แตงช่างก็สิดูถูกกูค่าแค่
ห่วยพ่อยี่ส่ง
นั่นยังขอด
เจ้าคือผ้าข่อยมานี่มาอีหยังนี่
เอามึง
มีหอดภูเขาแล้วเบิ่งนี่
ห่วย มึงคือว่ามึงอยากได้งัว
เอา งัวก็อยู่ในตลาดพู้นแล้วเนาะ
โอ้ยอันนี้พ่อยังมืดเพิ่นขายถูกนี่นี่
ขายถือจะอยู่ในตลาดเขาเห็นขายถือกว่าอยู่นี่ตัวอันนี้มัน
บ่เลว
มันแม่นหม่องขายอยู่บ่นี่มีแต่ปลาแต่ดงปะนี่
นี่ล่ะเพิ่นขายถูกกอหมู่อยู่ในป่านี่แฮ่งถูก
เว้าไป อยู่ไสล่ะพ่อยี่มืดบาดนี้
พูนพูนพูนย่างลงไปพูนพูนเห็นบ่พูนหมาเงยคอพอวอหม่องพูนพูนพูนฟากหมาพูน
แต่เก่ามันอยู่ในตลาดบ่แม่นติ
บ่อยู่นี่ละ
โอ้ยเนาะตู่ ยังมีแต่ปลามีแต่ปลาอ้อยปลามันแล้วเบิ่งในผุดภูเขาเล่ากา
นี่ล่ะหม่องเพิ่นขายถูกกว่าหมู่
สิมาถืออีหยังมันถืออยู่ในตลาดบ่ตัวหมองมันถือข้างทางก็มีเขาเขียนป้ายไว้อยู่ห้วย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 
อีหยังกอด
บางบาง
ห่วยมันสิบางอีหยัง
นี่เด้บาง
นี่ล่ะ
บางแม่ลูกอ่อน
มันบ่แม่นบาง
ไม่หยังซั่นนี่
หมา
เอามาติ
เออ
เอามาคือเป็นพวกนี้
หมาหนังกลับ
โอ้ยมาคือบางแต่หมากะได
หมาหนังกลับ
เป็นตาหน่ายเนาะ ไปยังในบาดนี่
มาย่างไปหั่นล่ะนั่นน่ะ ไปนำกู้สานี่
อุ้ย สิแม่นอยู่ดอกเริ่มเห็นเห็นฉี่งัวแล้วนี่
อ๋อเห็นขีนบ่
เออนี่
นั่น
แม่นอยู่ดอกแม่นอยู่ดอกไปไป
เพียเพียบ่
โอ้ยของราคาถือมันก็จังที่แล้วเนาะ
เออของราคาถูกของดีราคาถูก
โอ้ยเขาเจ้าเอาหยังกลคือกลได้เลิกแท้มอง
แต่สิบ่บอกจกบอกกล
อ้าโธ่
โอ้ คือขยันกลคักแท้
อีเปียงคักเปียงนี่แต่เปียงน้ำก็ได้
อืม นี่นะ เนาะมันห่วยข้างนี้
เปียงจนว่าบก
อืม
โอ้ไปไป อุ้ย
ฮะ
นั่นบอกพ่อใหญ่มืด
นั่นล่ะ
เอาแล้วคือแต่งตัวจังสั้น
จักแล้วสุเลี้ยงงัวเราบ่
บุ้ยบุ้ยเขาเลี้ยงงัวเขาแต่งจังสี่บ่
จังซี่แล้วพ่อค้าขายงัวขายหยังเนาะ
เอามาสร้างว่าสิหั่น อุ้ย นี่บอกพ่อใหญ่มืด
อืม
อุ้ยเป็นจังสั้นแม่นบ่แม่นผีบ้ามาลักงัวเพิ่นตี
แม่น บ่แล้ว
เอาเพิ่นก็เป็นจังสั้น
เอิ้นเพิ่นก็ดู
พ่อใหญ่มืด บ่แม่นดอกขอยว่าผีบ้ามาลักงัวคักๆขอยว่า
แม่นบ่
มาฮอดใกล้ไปแล้วขอยแฮงบ่มั่นใจบัดนี้
เป็นหยังคือสิบ่มั่นใจ
นี่บ่พ่อใหญ่มืด
แม่น
มันบ่แม่นดอกขอยว่าผีบ้ามาลักงัวเขาเจ้าคักๆขอยว่า
สิผีบ้าจั่งใดเจ้าของเขานั่นล่ะ
นี่บ่เจ้าถามมันก่อนน่ะผู้เจ้าฮู้จักกันนั่น
อืม อืม พ่อใหญ่มืด พ่อใหญ่มืด ป๊า
ว้าย
ด
อัน
มานี่มานี่
ขายจังไดก่ออันเนี่ย
อัน พอแห้งในหูบ่ยิน
โอ้ย
อันอันขายจังไดดอกอันนี้สนอกนี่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 
อันนี้บ่
เออ
อันนี้ขายสี่หมื่น
ฮะ
สี่หมื่น
สี่หมื่น
จ้า
ว้าจ้าพะนะ
โอ้ย
สี่หมื่นคือสิขายแพงแท้เดี๋ยวนี้
เออ
เอาก็เห็นเขาขายร้อยห้าสิบบ่แม่นติ
ว้ายบ้านได้ขายร้อยห้าสิบ กี่โทษแตงโม่แตงช่างก็สิดูถูกกูค่าแค่ ว่าที่มาให้กูที่ร้อยห้าสิบมันที่เป็นไปได้ผัวควบคนกูก็แตกยาวยาวอยู่เปิดเทอมนี่ก็ไหล
เออ
มิตรผู้สิมาเอาเงินเอาค่ามันสิมาซื้อร้อยห้าสิบบ้านนี่แม่กูรับบ่ได้กูรับบ่ได้มาให้กูร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบบ้านนี่แม่ ไปไปไปจะมาใกล้บ่ขายดอกบ่ขายร้อยห้าสิบบ่ขายมีดอกขายร้อยห้าสิบมีแต่สี่หมื่นสามหมื่นยี่น้อยก็ขายสองหมื่นแล้วนี่
ขอดเพิ่นบ่ขายได้ขอด
อ้า
ว้ายกูสิมาขายอยู่นี่เรา
จะได้จิมาซื้อดูถูกดูแค่กูคักเท่กูรับบ่ได้กูรับบ่ได้ พี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาหาพ่อใหญ่มืด อดีตตลกหมอลำคณะ เกตสยามว่าซั่นว่าเดี๋ยวนี้มาหาเลี้ยงงัวแล้วแล้วเบิ่งสุดเลี้ยงงัวเล่า อันนี้ยังซื้อซื้อในซื้อในตลกซื้อว่างเลยก็เจ้
ซื้อในตลก
เออ
มือในผ้าผ้าผ้าแดงว้ายมาแล้ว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 
มันบ่เรื่องเจ้าที่เลี้ยงมากอะไร
ไม่ แต่เมื่อไรแต่งตัวของสีมามันบอกจากเขากับคอยเด้
ฮะ
กันแต่งตัวที่สวยสีมันบอกถือกับคนงามตัวมันอิจฉาคอยครับแขก
ที่บ้านกัดเลี้ยงกินหันไปบอกกับกล้องให้เพิ่นเห็นหน้านี่
โอ้ย
เย้
ย่านงัว
สาวมืด
ย่านงัวส้นทั้งหลังไปสิหันหน้าเสียใกล้ได้
ชื่อชื่อวงการเพิ่นชื่อวังได้เกาะ
มืดนภา
มืดนะผ้าผ้าผ้าแรงนี่ล่ะ
มืดกับ มืดกับฟ้าฟ้าผ้าแรงบ่
ฟ้าสถาน
พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาเบิ่งผู้หญิงตัวเล็กๆเลี้ยงงัว เนี่ยนะฟ้าตะทะอิหยังเกาะยายอัน
มือได้ผ้าผ้าผ้าแรง
มืดนภาฟ้าผ้าแรง ตลก บ่ได้อัน มีงานโดนแล้วเนาะเศร้าโดนแล้วเนาะ
แม่นเข้ามาหลายปีแล้ว
คณะอิหยังเกตสยามไปไปไปนำมาน้ำสิ่งกับไปเห็นบ่
เกตสยาม แต่ก่อนไปลำซิง
เออ
ไปลำซิงเถามากก็ได้ไปลำเลือง
ไปลำเลืองลำเลืองคณะใด
คณะเกตสยองโอเกตสยาม
กีดสยองของพระยี่สงฆ์บ่กีดสยาม
แมนเกตสยองของข่อยดอกตั้งขึ้นมาใหม่
ก็เลยบ่บ่ได้ไปไสมาไสเลย
บ่ได้ไปใส่มาใส่แมน
อายุเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้บ่
เออ
อีกสองปีก็ได้เงินเบี้ยยังชีพ
อันนี้อีหยังคือแต่งจังซี่เลี้ยงงัวนี่คือพ่อก็แต่งติคือจะได้นี่
อ๋อ บ่มันเป็นสไตล์ของข่อย
จังซี่
เงินข่อยภูมิใจมันงาม
สวยติ
สวย
ว้ายอย่า
สวยหลาย
อย่าอย่าหยังก็ลืมชื่อเพิ่นล่ะ
โอ้ยมืดนะผ้าผ้าผ้าแรงนี่แหม่
มือนะฟ้าฟ้าผ้าแรง
เออ
มันสิได้พาอีเหลียแดกมันห้วยอยู่จังซี่
ไหว้ผ้าเขาก็ไม่ยานเราเท่เดียวนะเป้ากับขึ้น
นี่บ่งัวงัวสี่ตัว
แม่นว่าห้าตัวนับไปถึงหาบ่เจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ห้าตัว ตัวแม่เบิดติ
ตัวเถิกตัวเดียว
ตัวเทิกตัวเดียว
อืมพ่อได้แย่งอยู่หันพ่อได้จับพ่อได้บาย
โอ้ยพี่น้อง ฟ้าผ่าแรง เอาเอาโอเคพี่น้องอย่าลืมฝากไว้เลยเพิ่นพี่น้องบ่ทันฮู้จักดอกแต่ว่านี่เพิ่นเป็นตลกอยู่นำหมอลำบ่ทันอันนั่นปานใดเนาะ
ค่ะฝากให้ด้วยค่ะมือตะผ้าฝ่าพาแรงค่ะ
แต่ว่าว่าเพิ่นไปนำหมอลำเราบ่ไปแล้วล่ะ
เก่งสวยรวยจริงค่ะแต่ความสวยเนี่ยยิ้มออกฟ้าขาดค่ะอยู่ในละปล่อยไปนี่ละมันเป็นหยังดอก
อุ้ยง่วงจะได้มาเลี้ยงเจ้าคักเลี้ยงเจ้าแน่ติ
เอามันเห็นมันก็สิว่าคืองามแต่มือนี่ก็สิว่าเนาะ คืองามแต่มือนี่ก็สิว่าแต่น้อยน้อย
อุ้ยมันคือเบิ่งคักแท้งัวตัวนี้แหม ไปไปเลี้ยงมันไปไล่มันเข้าคอกมันสิค่ำแล้วนี่
โอ้ยบ่เขาบ่เคลามท่านอิ่มอยู่พุ่นละมื้อแรงห้าโมงแรงพุ่นละ
สร้างบ่สร้างว่าติ
อันเว้าจังเป็นอยู่นี่บ่ซื้ออีนี่ตัวนี้ถึงว่าเนาะคนแห่งว่าสิเอาเงินไปให้ผัวไปโรงเรียนอยู่
งัวอิหยังคือแนมเจ้า
เก่งสวยรวยกิ่งมีปัญหาถามกู
เออบ่แม่นมันสิซนโถ่
มาที่ลูกขาด
มันก็สิบ่จื่อคนเลี้ยงปานนั้นติเนาะ
นั่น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 งัวก็ได้โอ๊ย